เล่นเกมโคตรดีด้วย HP OMEN ครับ ตัวนี้เป็น HP OMEN สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาเมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เลยนะครับ และตัวนี้ครับมาพร้อมกับขุมพลัง Intel Gen สิบสาม และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ที่ใช้ ที จี พี สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียว ซึ่ง detail รายละเอียดตัวเครื่องโดยละเอียดผมเคย review ไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่สำหรับในสเปคนี้ผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพให้ได้ชมกันแบบเน้นๆเลยดีกว่านะครับว่าแรงแค่ไหน เย็นแค่ไหนด้วยขุมพลัง Intel Core i Gen สิบสาม ครับสำหรับสเปคของเจ้า HP OMEN สิบหก ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวท็อปครับ อย่างเจ้า Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็การ์ดจออย่างที่บอกไปก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นั่นเอง แรมเป็น ดี ดี อาร์ ห้า ให้มาถึง สามสิบสอง กิกะไบต์แบบแน่นๆ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว คิว เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบปฏิบัติการเป็น Windows สิบเอ็ด Home ในราคาค่าตัวเบาๆครับ เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนั่นเอง สำหรับการดีไซน์ตัวเครื่องบอดี้ต่างๆ มาในโทนสี Shadow Black ครับ เน้นความเรียบหรูดูดุดัน มองผ่านๆคงไม่รู้ว่า notebook เครื่องนี้คือ notebook เกมมิ่ง แต่เมื่อได้ลองสัมผัสดูแล้ว โอ้โห detail รายละเอียดช่องระบายความร้อน คีย์บอร์ด หน้าจอต่างๆ มันสื่อถึงความเป็นเกมมิ่งได้อย่างชัดเจน วัสดุตัวเครื่องต่างๆ เป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ จับไปเนี่ยเย็นเจี๊ยบ แต่ก็ค่อนข้างจะอมรอยนิ้วมือ แล้วก็ถ้ามันแห้งนะ ทำความสะอาดยากนิดนึงนะครับ โลโก้ OMEN เด่นๆ ดำๆ อยู่ตรงกลางนะครับ และถัดมาครับ บานฝาพับหน้าจอกางได้มากสุด นี่เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ถามว่าดียังไงเวลากางไปแล้ว คนที่นั่งอยู่โต๊ะฝั่งตรงข้าม สามารถดูหน้าจอเราได้ สะดวกต่อการคุยงานนั่นเอง อ่า เล่นเกมไม่พอต้องทำงานได้ด้วยนะครับ หน้าจอนี้ก็ของดีเลยอย่างที่บอกไปคือหน้าจอเป็นแบบ คิว เอช ดี หรือว่า สอง เค นะครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ หน้าจอตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในทั้งการเล่นเกมแล้วก็การทำงานนะครับ แล้วก็สีสันขอบเขตสีหน้าจอ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันสามารถทำงานด้านสีสันตกแต่งภาพมีสีสวยสดคมชัด และนอกจากนี้ครับขอบจอต่างๆ เป็นจอที่ค่อนข้างจะดูขอบบางนะครับทำให้มิติตัวเครื่องมันดูเล็ก ถึงแม้ว่าจะเป็น notebook ขนาด สิบหก นิ้ว ตัวเครื่องมันก็เท่ากับ สิบห้าจุดหก นิ้วนั่นแหละ เพียงแต่ว่าหน้าจอมันขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะ นอกจากนี้ครับกล้องเว็บแคมยังให้มาด้านบนมีม่านชัตเตอร์ สามารถปรับเปิดปิดได้ เป็นม่านชัตเตอร์นิรภัยป้องกันการแฮ็กแอบส่องกล้องหรือว่าเปิดกล้องโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถัดมาครับที่ตัวคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดของดีไฟ อาร์ จี บี ต้องแน่นนี่เห็นไหมไฟ อาร์ จี บี ก็ปรับแต่งแสงไฟปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ ปรับแต่งแสงไฟตรงส่วนนี้ได้ ซึ่งปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ใครที่เป็นเกมเมอร์ต้องรู้กันคือปุ่มควบคุมทิศทางการเดินต่างๆนั่นเองนะครับ เป็นปุ่มหลักเลยในการใช้งานนะ มี Arrow Key มาให้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวแป้น Number Pad หรือว่าแป้นตัวเลขทำให้สะดวกพิมพ์งาน สะดวกในการใช้งานนั่นเอง นี่ปุ่ม power หลบอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เน้นอะไรฉูดฉาดขนาดปุ่ม power ยังไม่เน้นเลยนะฮะ นอกจากนี้ครับตัวทัชแพดมีขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางเครื่องเลย ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นแบบซ่อนปุ่มครับ กดใช้งานได้ง่าย อีกทั้งนี่ยังมีสติ๊กเกอร์ครับ Intel Core ไอ เก้า ให้เห็นเด่นชัดว่า notebook เครื่องนี้ Intel Gen สิบสาม ตัวแรงแน่นอนนะครับ พร้อมกับมีdetail เล็กๆ น้อยๆ นี่ครับ เลข สิบหก พร้อมกับอักขระบางอย่าง ที่ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ใครอ่านออกบอกทีว่ามันแปลว่าอะไรนะฮะ ส่วนระบบเสียงครับในตำนานนี่เลย Bang and Olufsen ครับ ส่งผลให้เจ้า HP OMEN สิบหก ตัวนี้ เป็นอีกหนึ่ง notebook ที่มีเสียงดีมากๆ ในสไตล์ผู้ดีอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถัดมาครับที่พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆครับทางฝั่งขวามือของตัวเครื่องนี่ มาพร้อมพอร์ต Thunderbolt สี่ถึงสอง พอร์ต เป็นพอร์ตเชื่อมต่ออเนกประสงค์ความเร็วสูงนะครับ ที่จะต่อหน้าจอจะชาร์จไฟจะต่ออะไรก็ได้ ตามใจต้องการเลยทีเดียว รวมไปถึงมีแจ็ค สามจุดห้า Audio Mic and Headphone Combo ตรงนี้ครับ และช่องระบายความร้อน หนึ่ง ช่องทางฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่อง ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ใหญ่ ๆ อยู่ด้านหลังหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี in เสียบอะแดปเตอร์นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า พอร์ต LAN แบบ Pop Up ด้วยนี่ แล้วก็ยังมี HDMI พร้อมกับ USB สามจุดหนึ่ง หนึ่ง พอร์ตแบบ Type A นะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้มีช่องระบายความร้อน สอง ช่องนะครับ และฝั่งนี้ก็จะมี USB สามจุดหนึ่ง Type A อีก หนึ่ง พอร์ต พร้อมกับช่องระบายความร้อนอีก หนึ่ง ช่อง รวมๆแล้วมีช่องระบายความร้อนรอบตัวเครื่องถึง สี่ ช่องเลยนะครับ ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห นี่ เป็นไงฮะ แผงตะแกรงขนาดใหญ่ดูดีเด่นเต็มตัวเครื่องนะครับ พร้อมกับช่องลำโพงด้านใต้ตัวเครื่อง สอง ช่องแยกซ้ายขวาแบบสเตอริโอ ด้านใต้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราไปดูเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพกันเลยดีกว่าว่าเจ้า HP OMEN สิบหก ตัวนี้จะเล่นเกมได้แรงแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
นี่คือซอฟต์แวร์ Omen Gaming Hub ครับ ซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการปรับแต่งตัวเครื่องนะครับ หลักๆ นี่ก็จะมีแสงไฟ อาร์ จี บี ที่สามารถปรับได้ถึง สี่ โซนนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆครับ ในส่วนของการดูมอนิเตอร์การทำงานของตัวเครื่องได้ ปรับโหมดการทำงานของตัวเครื่องได้ ดูการทำงานต่างๆของ ซี พี ยู และก็การ์ดจอรวมถึงเกมต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้พลังงานตัวเครื่องและอุณหภูมิความร้อนต่างๆ ก็มีบอกทั้งหมดนั่นเอง Network Booster ครับ จัดลำดับความสำคัญของการใช้งานอินเทอร์เน็ตครับ ส่วน Performance Control นะครับ ปรับการทำงานของตัวเครื่อง ถ้าปรับเป็นโหมด Eco จะทำให้การทำงานของพัดลมเบาลงสบายหูขึ้น แต่ถ้าเล่นเกมครับ เปิดโหมด Performance ไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ Graphic Switcher ครับ ในการปิดการทำงานของการ์ดจอแยกเพื่อการประหยัดพลังงานที่มีประสิทธิภาพ หรือปิดการทำงานของ iGPU นะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานการ์ดจอแยกได้เต็มที่ก็มาที่โหมดนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และนี่คือ Gaming Hub ครับ ส่วนการทดสอบกับ สาม ดี Mark Time Spy ครับทำคะแนนรวมได้ที่ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนนะครับ ส่วนการทดสอบกับ สาม ดี Mark Fire Strike ทำคะแนนรวมได้ที่ สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับกับเกม พับจี เกมนี้ปรับกราฟิกเป็น Ultra สุดหมดทุกอย่างที่ความละเอียด สอง เค นะครับเรียกได้ว่า frame rate เนี่ยวิ่งลื่นๆเลยนะครับที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ครับ ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วยนะครับ ซี พี ยู การ์ดจออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียสทำงานดีไม่มีคอขวดนะครับ ความเร็ว ซี พี ยู วิ่งอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ถึง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติธรรมดานะครับ อุณหภูมิเย็นดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนสะสมมาก แล้วก็สามารถทำความเร็วของ ซี พี ยู ได้สูงมากนะครับ ส่วน แรม ใช้ไปประมาณ สิบ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้งานนะครับ กับแรมที่ให้มา ไม่ต้องห่วงว่าแรมจะไม่พอเล่นเกมได้ทำงานได้นะฮะ แล้วก็ยังเหลือกินเหลือใช้นะครับในส่วนของแรม เล่นลื่นขนาดนี้ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วครับว่าเออจะยิงเขาโดนหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ใช่สายยิงโหดอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับ เน้นสัดสาดไปมั่วๆ เพื่อจะโดนถั่วโดนคนกันบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งคนกระสุนหมด อ้าวยิงไม่โดนนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับกับเกม พับ จี ครับเล่นได้ลื่นแน่นอน ถัดมาครับที่เกม The Final ครับ เกมนี้ปรับภาพกราฟิกเป็นความละเอียด สอง เค นะครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆเป็น High ตามนี้เลยนะครับ ขณะนี้ในเกมครับ frame rate ทำได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส แบบนิ่งๆค่อนข้างสบายเลยนะครับ แต่ก็มี drop บ้างเป็นบางช่วง frame rate โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นขึ้นลงๆ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วย แต่ยังไงก็ตามครับยังสามารถเล่นได้ลื่นอยู่นั่นเองนะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเล่นไม่ลื่นนะครับ หยิบถังแก๊สเอามาก่อน ตัวเกมใช้แรมไปทั้งหมด สิบเจ็ด กิกะไบต์นะครับ แหมยุคนี้นี่แรม สิบหก ไม่พอแล้วนะครับ ถ้าจะเล่นเกมระดับ สอง เค แบบนี้นะ และใครมันยิงมาปุกปักปุกปักแบบนี้ครับ วิ่งหลบก่อนละกัน เดี๋ยวความมันจะบังเกิดนะฮะ ไม่รู้เขาอยู่ไหนกันแล้ว แล้วเพื่อนเราไปไหนกันแล้ว อยู่ตรงโน้น โอ้โห อยู่สักไกลเลยนะครับ เพื่อนเรานี่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมา เอ๊ะ นั่นถือ sniper มาหรือเปล่า ไม่ดีนะแบบนี้ อ๋อ cash out แล้วครับตอนนี้ โวกหรือ cash out cash out แล้วฮะ ตัวเกมครับ frame rate ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ยังสามารถเล่นได้ลื่นอยู่นะครับ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แหม เอาระเบิดไปโยนๆไว้ก่อนนะ เผื่อมีใครมันเดินเดินเหยียบบ้างอะไรบ้าง รู้สึกไอ้ cash out จะลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว อุณหภูมิของ ซี พี ยู และการ์ดจอครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งถือได้เลยว่าไม่ค่อยร้อนมากสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ถือว่าเย็นสบายเลย นี่ครับ แจกถังแก๊สฟรีจากภาษีประชาชนเก็บไปหนึ่งกระสุนหมด โอ้ย shit เกลียดเอฟเฟกต์การโหลดกระสุนปืนของเกมนี้มาก อืม อืม เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่ง ซี พี ยู ครับ ทำงานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ไม่มีคอขวด สเปคนี้ถือว่าดีครับ เล่นได้เล่นดี ไม่มีปัญหากันเลยทีเดียวนะ แล้วเพื่อนเราไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครมากด cash out เลย แย่มาก โอเคสวย จะได้ไหม cash out เรียบร้อยครับ ได้ cash out พอดีเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับ กับเกม The Final ครับ โอ้โห บอกเลยว่าเล่นมันมากบน HP OMEN สิบหก เครื่องนี้ครับ ถัดมาครับ ต่อกันที่เกม Hogwarts Legacy ครับ เกมนี้ปรับภาพ สอง เค Render จริงที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิด NVIDIA ดี แอล เอส เอส เป็น Quality เน้นภาพสวยนะครับ ส่วนคุณภาพกราฟิกต่างๆ เป็น Ultra หมดเลยตามนี้นะฮะ แล้วเปิด Ray Tracing เพื่อความสวยงามด้วยนั่นเอง เข้าเกมมาครับ ขี่ไม้กวาดเหาะเหินเดินไปหา frame rate อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เฟรมนะครับ เกมนี้ใช้แรมเยอะมาก ตัวเครื่องให้แรมมา สามสิบสอง ตัวเกมใช้ไป ยี่สิบสอง กิกะไบต์ ก็ถือว่ากินเยอะ ดังนั้นยุคนี้ใครคิดจะซื้อ notebook แรม สิบหก ไม่พอกินพอใช้แล้วนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เอฟ พี เอส เลย กับเกมระดับ Hogwarts Legacy เกมนี้เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่า frame rate นี่ไม่ธรรมดานะครับ ซี พี ยู ทำงานอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ ที่อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศาเซลเซียส ความเร็วนี่สูงมากเลย เพราะว่า ซี พี ยู ทำงานไม่หนักนะครับ แต่ไม่หนักที่การ์ดจอ แต่การ์ดจอก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายครับ เจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้น นี่คือพลานุภาพของ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ การ์ดจอทำงานไม่หนักใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผลได้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราลองลงพื้นกันดีกว่าครับ ลงมาที่พื้นครับ ไล่เวท ไล่ skill ต่างๆ นี่ก็ไม่ทำให้ frame rate drop เลยนะเนี่ย อ๋อ skill ครับ ไล่เวท ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อื้อหือ เอฟเฟกต์มาเต็ม อาจจะมี frame rate drop มั่งเวลาเจอกราฟิกนะครับ ดังนั้นหวดบอสนี่ frame rate จะ drop ไปถึง เจ็ดสิบ เอฟ พี เอส ได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ frame rate เกมประมาณนี้ หกสิบ เฟรมก็ถือว่าลื่นแล้วนั่นเองนะฮะ ถ้าอยากลื่นกว่านี้ก็ปรับกราฟิกความละเอียดเป็นสัก Full เอช ดี ก็ได้รับรอง frame rate ทะลุร้อยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการความลื่นไหลในการเล่นเกม Hogwarts Legacy เล่นได้เกมอื่นๆบนโลกใบนี้ก็ยอมรับเลยว่าก็ สาม สอง หนึ่ง ถ้าเกม Hogwarts Legacy เล่นได้ขนาดนี้นะครับ เกมอื่นๆบนโลกใบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้กับ HP OMEN สิบหก กับ สาม เกมที่เรา test ไปครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า HP OMEN สิบหก ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นเกมเมอร์ก็เล่นเกมได้ ได้ทุกเกมปรับภาพสวยสดสุดได้แน่นอน และก็ยังสามารถทำงานได้อย่างหลากหลายเลย นักตัดต่อวิดีโอก็เอาไปตัดต่อวิดีโอได้ แรม สามสิบสอง กิก ไม่พอก็อัปเกรดเพิ่มเติมเป็น หกสิบสี่ กิกได้เลยนะครับ รวมไปถึงยังทำงาน ทรี ดี Render กราฟิก ตัดต่อหรืองานอื่นๆอีกมากมาย แล้วแต่คุณจะจินตนาการ เพราะว่าขุมพลัง Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ เนี่ย ตัวนี้มันก็ถือว่าสุดแล้วนะครับ รองรับการทำงานในยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับสเกลงานของคุณด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถพกพาไปทำงานได้อย่างไม่เคอะเขิน ดูไม่ติดเกม ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง notebook นะครับที่เหมาะกับผู้ใช้งานทุกๆคนเลยทีเดียวนะสำหรับใครสนใจครับไปสั่งซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ สั่งออนไลน์มีบริการส่งด่วนส่งไวกรุงเทพและปริมณฑลส่งภายใน สาม ชั่วโมงเท่านั้น สั่งเที่ยงคืนส่งตีสามสั่งตีสามส่งหกโมงเช้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ส่วนคนอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ สั่งครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็ส่งฟรีทั่วไทยแล้วนั่นเองนะครับ หรือว่าใครอยากไถอยากถูอยากดูตัวจริงนะครับ ก็มาดูกันได้ที่หน้าร้าน เจ ไอ บี ทุกสาขาทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาเลย วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ เจ ไอ บี และใต้โต๊ะคอมครับ ดูแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย